ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ได้เจองูเห่ากำลังใกล้ตาย สงสารจึงเก็บเอามาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดาย กลับต้องตาย ด้วยพิษงู
ครับ อีกสองนาทีนะครับเราจะเคารพธงชาติกันนะครับตอนนี้นะครับ พี่วิโรจน์ก็อยู่ตรงนั้นครับใครที่เป็นแฟนคลับพี่วิโรจน์นะครับก็สามารถไปพูดคุยครับทักทายได้นะครับหรือสอบถามอะไรพี่วิโรจน์ก็ได้นะครับเพราะว่าหลังจากเวทีนี้เนี่ยนะครับพี่วิโรจน์ก็จะไปขอโทษประชาชนที่ถนนคนม่วนนะครับตรงนั้นอาจจะไม่สะดวกนะตรงนี้สะดวกที่สุดเลยนะครับพี่วิโรจน์จะมีเวลาอยู่ตรงนี้อีกประมาณสามสิบนาทีนะฮะซึ่งบังเอิญนะครับบังเอิญว่าผมจะจัดกิจกรรมนี้อยู่แล้วนะฮะแล้วพี่วิโรจน์ก็มีโปรแกรมที่จะไปแม่สาย นะครับไปแม่สายไปเพื่อขอโทษประชาชนที่เลือกสสงูเห่ามานะครับ ผมก็เลยเชิญชวนพี่วิโรจน์มาพูดอะไรสักหน่อยไหมนะครับก็เป็นการบังเอิญที่ที่ที่เป็นผลดีกับคนเชียงรายนะครับว่าเราอาจจะได้รับทราบข้อเท็จจริงในเรื่องอื่นๆด้วย เนาะครับ ในตรงนี้นะครับก็ อ่ะโอเคเอ้ยเดี๋ยวไอ้ตรงเอาตรงหอนาฬิกานี่ดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันจะเป้งๆแน่นอน โอเคเดี๋ยว มีไหม
ยอดขายขนมเหรอคะ อ๋อ มีแจกฟรีนะคะ มีเอ่อบราวนี่แล้วก็น้ำนะคะ แจกฟรีนะคะสำหรับคนที่มานะคะ
ครับในตรงนี้นะครับมีรถน้ำนะครับใครที่หิวน้ำมาดื่มได้ฟรีนะครับ
ครับผม
เราเรามีแม่ยกเชียงรายนะครับ
มีแม่ยกนะฮะ
ครับเหมาน้ำให้แล้วก็มีใครหิวมีบราวนี่ด้วยนะครับคนในทีมเราทำเองนะครับ
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้พวกเราก็เปิดรับสมัครทีมงานด้วยนะครับทีมงานของ ChiangraiNo เผด็จการ
ครับ
ครับ ใครยิ่งเกลียนเท่าไหร่ยิ่งเรายิ่งรับก่อนเลยนะขอชอบแบบกินเกลียน
ครับผม เอามาเกรียนๆก่อนนะตอนนี้
ครับ ครับก็ต้องการทีมงานหลายส่วนครับทั้งการทำกราฟิก
ครับผม
ครับทั้งภาคสนามทั้งอะไรครับช่วยกันตรงนี้มันก็เป็นจิตสาธารณะเนาะ
ใช่ครับ
ไม่มีค่าตอบแทนนะครับ
ครับผม
ก็เป็นกิจกรรมที่เราคนเชียงรายไม่อยากน้อยหน้าเชียงใหม่อะนะครับนักกิจกรรมเชียงใหม่เยอะมาก
<laughs> ใช่ครับ ใช่
ครับมีหลายกลุ่มแล้วก็กิจกรรมมีตลอดเลยนะฮะของเราอาจจะเป็นเพราะว่า อ่ามหาลัยอยู่ไกลนิดนึงนะครับทั้งราชภัฏทั้งแม่ฟ้าหลวงอยู่ไกลก็อาจจะเรื่องการเดินทางเอ่ยหรืออะไรเอ่ยนะครับ
ใช่ ครับผม
อ่าตอนนี้หกโมงเดี๋ยวเรารอดูนาฬิกาที่จะดังไหม สรุปไม่ดังนะอ่าไม่ดังเปิดเพลงเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวขอพวกเราทุกคนนะครับยืนตรงเคารพธงชาตินะครับแล้วก็แสดงสัญลักษณ์นะครับโดยการชูสามนิ้วด้วยนะครับผม เปิดเลยครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย จะยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
โอเคขอบคุณครับครับอ่าเรามาเริ่มกิจกรรมแรกเลยนะครับตอนนี้นะครับ
สบายดี
เราได้เชิญนายเอกภพและต้นพีระมาก็ไม่มา
ครับ ครับผม
ลองอ่าเชิญแบบมนุษย์ไม่มาเราลองจุดธูปเชิญไหม
อ่า อ่าครับ
เอาเอาเอา
โดยเอากล้วยมาล่อ
เอากล้วยมาล่อนะ
ฮะ โดยการที่เราเอากล้วยมาล่อด้วยนะครับเพื่อได้กลิ่นกล้วย
อ่า ได้ยินกล้วยจะได้รีบมา
โอเคอ่ะเราจะจุดไว้นะ
ครับผม
บีมบีมไปเอาแว่นตาให้เอหน่อยดิ แว่นตากลมข้างเหลี่ยมข้าง
อ่ะเดี๋ยวขอจุดเรียกสักครู่หนึ่งนะครับจุดเรียกสสงูเห่าสักครู่หนึ่ง เผื่อได้กลิ่นธูปแล้วรีบมานะฮะ อ่ะโอเค ตอนนี้ตอนนี้ก็คงจะต้องรีบมาแล้วนะฮะ
ครับน่าจะได้กลิ่นกล้วยแล้วนะครับ ก็ ในประเด็นที่เราจะมาพูดกันวันนี้นะครับ ก็ หลักๆก็คือเรื่องให้ นายเอกภพนะครับ
ครับ
ลาออก ลาออกครับไม่คือตอนนี้เขาจะใช้วิธีหมิ่นและกวนตีนพรรค
อ่า ใช่ครับผม
กวนตีนพรรคยังไงกวนตีนคือไปทำอะไรที่ทำให้คนเนี่ยเขาด่าพรรค
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วให้พรรคเนี่ยทนไม่ได้ พอไม่ได้แล้วเป็นไงฮะ
เราก็จะ ขับไล่
ขับไล่ออกขับไล่ออกแล้วเป็นไงต่อพี่แม็ก
ขับไล่ออกแล้วเสร็จแล้วก็เลยแบบได้ไปอยู่พรรคอื่นอะไรเงี้ย
ได้ไปอยู่พรรคอื่นนะครับไป
เออที่แบบได้เงินนะ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนนี้คือรู้สึกว่าพรรคเนี่ยน่าจะรู้ทันปะ
ใช่ฮะ ใช่ครับพรรครู้ทันตอนนี้
ก็ ก็เลยดองไว้ในนี้นะ
ดองไว้กันกลายเป็นแบบการดองงูเห่านะ
ฮะ
ไว้ในเหล้า
<laughs> ครับ
<laughs> นะ
ก็เป็นผลพวงจากรัฐธรรมนูญนี้นะครับ
ครับ
นอกจากรัฐธรรมนูญนี้เนี่ยที่มีที่มานะครับที่ไม่โอเค แล้วก็ได้เขียนอะไรต่างๆเนี่ยเช่นสวสองร้อยห้าสิบเสียง
อ่าฮะ ใช่
นะแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือการถอดถอนสส
ครับ
นะครับซึ่งทำได้ยากเหลือเกิน
อืม
แล้วก็มันเป็นการเอื้อ อำนวยให้สสเนี่ยเป็นงูเห่าได้ง่าย
ครับ ใช่
ฉะนั้นใครที่ไม่มีอุดมการณ์เนี่ยก็จะทำอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งวันนี้เราเสียใจมากนะที่
ใช่แย่มากเลยฮะ
สองคน นะครับสองคน
สองคนที่ ได้รับการเลือกตั้งนะฮะในจังหวัดเชียงราย
มันมันเป็นผลพวงไปกับคนที่ไม่ได้เลือกเขาด้วยนะ
พี่วิโรจน์มาแล้วนะคะ
เพราะคนที่ไม่ได้เลือกเขาด้วยแต่คุณก็ได้สิทธิ์ได้เสียงของพวกเขาไปทั้งหมด
ใช่
นะครับโดย
พี่วิโรจน์มาแล้วนะคะ
สิทธิ์เสียงเนี่ยนะคุณก็เอาไปเป็นประโยชน์ส่วนตน
ครับ
วันนี้ครับผมบอกว่า หมอเอกไอ้ต้นลาออกเถอะและทีมงานด้วยนะครับ
ใช่ครับออกยกทีม
ผมขออีเวนต์แรกนะครับตอนนี้นะครับผมขอให้ทุกคนนะครับหยิบมือถือขึ้นมาครับ
ครับ
ขอให้ทุกคนครับหยิบมือถือขึ้นมานะครับแล้วเข้าไปที่เพจเขาครับ
นะฮะ
เข้าไปที่เพจเขาฝากบอกอะไรเขานิดหน่อยก็ได้และ unfollow ครับ ช่วยกัน unfollow เขาครับวิธีการนี้เนี่ยเป็นการแสดงออกให้เขารับรู้มีในต่างประเทศเนี่ย มีสสนะครับที่เขาทำไม่ถูก ถูกลู่ถูกทางเนี่ยนะครับโดนประชาชนทำแคมเปญนี้ขึ้นมา
ครับ ครับผม
เข้าไปหน้าเพจแล้วกด unfollow กดไม่ไลค์กดอะไรอย่างเงี้ยฮะให้ยอดมันลดลงให้เหลือน้อยมาก
ครับ
ถ้ายอดเขาเหลือน้อยเนี่ยในทางออนไลน์เนี่ยเขาทำอะไรก็ลำบากนะฮะ
ลำบากลำบาก
เพราะว่าการสื่อสารเขาจะไม่ได้เลย
ใช่ครับ
พี่ไปเขียนเขียน
แล้วก็การบริหารงานที่
จดหมายถึงไอ้ต้นไอเอก
ผมถามหน่อยว่าวันนี้สองปีแล้วเนี่ย
เราส่งไปที่บ้านมัน
นายเอกภพกับนายต้นเนี่ย
มันคงไม่อ่านหรอกไอ้เหี้ยหน้า
ทำอะไรบ้าง
ทำอะไรให้คนเชียงราย
ด้านอย่างนั้นอ่ะ
พ่อแม่มันอ่าน
เป็นชิ้นเป็นอันบ้าง
ใช่
พี่แม็ก
ลูกเมียมันอ่าน
ครับผม
พี่แม็กพูดหน่อย
เดี๋ยวมันก็อาย
คือ
อะไรบ้าง
มันไม่อายหรอกมันรู้อยู่แล้วหนกมันได้เงินแล้วมันเงียบเลยเดี๋ยวนี้มันออกบ้านไหมเนี่ย
เท่าที่เห็นนะฮะก็คือ สส ต้นเนี่ยน่าจะ
มันอยู่เชียงราย
ทำประโยชน์ให้ชาวเชียงรายเป็นที่รู้จักได้
เชียงใหม่
ใครอยู่เชียงใหม่
มากนะในด้านของการเล่น
ต้น
แล้วเหี้ย
อาร์ โอวี
เอก
นะฮะอันนี้อันดับหนึ่ง
อยู่
อยู่เชียงราย
นะฮะ ส่วน
พูดกลางวันก็เจอ
ส่วนของหมอเอกนะฮะก็คงจะไป
เจอที่ไหน
ร้านก๋วยเตี๋ยว
เน้นเกี่ยวกับเรื่องของ
หนูเจอเหรอ ว่าหนูทำงานกับมัน
สุขภาพการกีฬา
อย่าลืมมานะคะ
นะฮะ
อย่าลืมมา
ที่เป็นงานถนัดของตัวเองนะซึ่งไม่
แล้วมันทำหน้าไง
ด้าน
เกี่ยวข้องกับชาวเชียงรายสักเท่าไหร่นะนะฮะ
ไม่รู้สึก โอ้เจอพี่ไม่ได้นะ
จริงๆแล้ว
ได้ข่าวว่าตอนมาหาเสียงเนี่ยจะ
ไอ้เหี้ยไอ้จะบ้านนี่เลยอ่ะ
สร้างห้องน้ำที่สนามบิน
ใช่ใช่
ตอนนี้เราได้กี่ห้องน้ำแล้วครับ
ตอนนี้ได้หนึ่งห้องน้ำข้างป่า ไม่มีไม่มีอะไรเลย <laughs> ตอนนี้นะ ตอนนี้เนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ยสมมติมีคนมาถามว่าแบบสสเชียงรายเอ่อที่เลือกมาเนี่ยมีผลงานอะไรบ้างที่ผมก็พูดยากนะเพราะว่าผมยังไม่เห็นเลย เขาบอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเขา นะ เขาเขาบอกว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเขาหน้าที่ของเขาคืออยู่ในสภา
แล้วตอนนี้มึงไปไฟป่าทำไม
เออนั่นสิ
<laughs> นะครับตอนนี้ในเพจก็เขียนว่าเนื่องจากเราเป็นสมาชิก
งาน ถึง
อ่า
สภาอยากทำประโยชน์ให้คนเชียงรายก็โดยการไปแอบอิงกับตรงนั้นทีตรงนี้ทีขอ
ประมาณเกือบเกือบสองทุ่มนะคะ
ใช่ฮะ
ถ่ายรูปแล้วก็เอาลง เฟซบุ๊กนะฮะ
ครับผม
ผมอยากขอรณรงค์ให้พี่น้องชาวเชียงรายเราครับ เวลาเจอหน้าสสสองคนนี้ที่ไหนครับด้วยความสุภาพนะฮะ
อ่า
ช่วยถามเขาหน่อยครับว่าเมื่อไหร่จะลาออก
ใช่
นะฮะ
ลาออกสักที
ลาออกเถอะใครเปิดร้านข้าว
นะฮะ
นะครับก็ ถามเขาหน่อยว่าเขามากินข้าวปุ๊บเฮ้ยคุณคุณลาออกได้ไหม
อ่าใช่นะครับ
นะ มันจะเป็นวิธีการที่เขาเรียกว่าไงพี่แม็กคือ สร้างให้ตัวเองขึ้นมาดีอีกครั้งหนึ่งอ่ะให้มันน่าเลื่อมใสขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
นะเพราะว่าในเหตุการณ์หลายๆอย่างเนี่ย เวลาที่ใครทำผิดอะไรเนี่ยการลาออกคือการแสดงความรับผิดชอบ
นะฮะ รับผิดชอบใช่ฮะ
ถ้าคุณพร่ำบอกเรื่องการเมืองใหม่
อ่าฮะ
อยากทำการเมืองใหม่
แต่ทำการเมืองใหม่
นี่แหละ
ใช่เนี่ยคือการเมืองใหม่ไปลาออกซะ
โคตรใหม่เลยเพราะว่าไอ้พวกเก่าๆไม่เคยลาออก
เออ ใช่ครับ
นะ
เนี่ยอยากทำการเมืองใหม่พรุ่งนี้ประกาศเลยครับว่าผมจะลาออกจากการเป็นสส
ได้ไหมทำได้ไหม
เออได้หรือเปล่านะฮะทำได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับตรงนี้นะครับตรงข้างๆก็จะมีโปสการ์ด
นะฮะ